สวัสดีจ้า รีวิวโคมไฟโรเซ่ค่ะ วันนี้ปายไปได้โคมไฟโรเซ่มาจาก Shopee คือเมื่อกี้เป็นรูปที่ปายถ่ายนะ แล้วก็อันนี้ปายจะมารีวิวนะคะ ว่ามันดีตรงที่รอบนี้ที่ปายได้มาคือสีมันคมชัด แล้วก็แจ่มมากทุกคน มันไม่ก๊องแก๊งอ่ะ เพราะว่าวัสดุเขาเป็นตัวอลูมิเนียมทั้งตัวฐานตัวขาตั้งแล้วก็ตัวหัวเลน ส่วนตัวเลนเป็นกระจกค่ะ ส่วนตัวที่ให้สีไม่ใช่พลาสติกนะคะ เป็นตัวสีกระจกเนาะ มันก็เลยทำให้เวลาเราถ่ายอ่ะ เวลาเราใช้อ่ะสีมันชัด เวลามาถ่ายรูปสีก็ยังไม่แตก แล้วก็สีไม่เพี้ยน อันนี้ใช้กล้องโทรศัพท์มือถือถ่ายเวลาใช้ง่ายมาก เอาสายไปเสียบกับหัวชาร์จหรือปลั๊กที่มี USB แล้วก็กดเปิดปิดได้เลยแบบง่ายๆ แบบนี้ อันนี้พิกัดร้านค่ะ ปายไป search มาจากใน Facebook เนาะเขาชื่อร้าน NTP Electronic เขาจะมีพิกัด Shopee ไว้ให้ แล้วก็มีรีวิวอีกมากมายนะคะ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจเนาะ ทุกคนลองไปเลือกดูนะคะ เข้าไป NTP Electronic หรือไม่ก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวมาตอบจ้า